กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับช่องแรมโบสตูดิโอ วันนี้มาเล่น PES 2021เหมือนเดิม วันนี้ก็มาเล่นกับคนนะฮะก็รอบชิงแชมป์นะฮะว่าตอนนั้นผมใช้เมืองทองเจอกับบีจีนะฮะก็เสมอไปละ วันนี้ สุพรรณบุรีนะฮะอาจจะมาเจอกับทีมในยุโรปบ้างนะฮะไม่แน่ก็ในเอเชีย แต่ที่รู้ๆก็คือ เพราะตอนนี้อยู่รอบชิงแชมป์แล้ว ผมใช้สุพรรณบุรีนะฮะอันนี้จริงผมเป็นคนจังหวัดสมุทรสาครแต่ว่าในนี้มันไม่มีนะก็เลยใช้สุพรรณบุรีไปนะฮะ รอก่อนนะฮะ ตัวทีมในอิตาลี โอ้ my god คาดีกันนะครับ โอ้โห ทุกคนครับผมว่าอย่างนี้ผมแพ้เลยดีกว่า โคตรโหด ทุกคนมาพร้อมเลย ผิดแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม มาดูกันเลย นะฮะว่าใครจะชนะนะฮะถ้า อันนี้ก็รอบรองชนะเลิศนะไม่ใช่รอบชิงแชมป์แบบ จริงจังนะถ้าชิงแชมป์ก็อาจจะเป็นชิงแชมป์นะฮะจะเป็นทีมบุรีรัมย์นะฮะเจอกับทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
Well, we have the most perfect day for you.
ตอนนี้อยู่ที่สนาม ของ
A warm hello in every sense of the word.
สนามกีฬากลาง
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ โอ้โห เล่นกันเลยดีกว่า
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
มาทุกคนเลยแรดฟอร์ดโอ้โห
and it means so very, very much.
ปีเตอร์ เช็ค
The scene could not be more beautiful.
เถียงแหลกเถียง แหลก
The pitch looks terrific. The players are ready to get started. Little doubt, that is a foul.
ฟาว ใบเหลืองใช่ไหม
Not taking him long.
ใช่
It's going to be a booking.
ผมให้ใบเหลือง เขานะฮะไม่ใช่ผม
Pogba
ซัดเลยแล้วกันนะท่านผู้ ชม
goes for it.
โอ้โห
Just off target. Well, that's confidence for you.
ผมเกือบแล้วผมเกือบยิงเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม
Distance doesn't even bother him.
เฉียดเสานิดเดียว มาดูกันเลย อันนี้เอาบอลมาให้ข้า
Pogba tries to get it forward quickly. Messi. Bruno Fernandes. And here's Falcao.
เฮ้ย แล็ก โอ้
Falcao!
ย
Oh, great save.
โหลดได้ที่ Play Store เลยนะ ฮะ
Oh, that's a sparkling save.
ตอนนี้ก็โหลดได้เลยนะฮะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
แล้ว 2021 เริ่มแรกมามันจะมีกล่องสุ่มให้คุณเปิดนะฮะ อ้าว คืออะไรอะนะผู้ชม เดี๋ยวผมข้ามไปอีกแมตช์หนึ่งเลยนะฮะ ท่านผู้ชมฮะก็ตอนนี้มาอยู่กับ เหมือนเดิมนะฮะมาข้ามแมตช์มาแล้วก็ต้องมาเจอกับทีม FC บาร์เซโลนานะฮะ ทีมยอดใน โอ้ ทีมยอดใน ลีกสเปนเลยนะฮะ มาเชียร์ ช่วยเชียร์ผมด้วยนะฮะว่าสุพรรณบุรีนะฮะกับบาร์เซโลนานะฮะว่าทีมไหนจะชนะนะฮะ ไอ้สุพรรณนี่ก่อน เชียร์สุพรรณบุรีนะฮะกด1นะฮะเชียร์บาร์เซโลนากด2นะฮะ มาเชียร์ไม่เป็นไรฮะขอให้ดูจนจบก็พอฮะ กดติดตามก็กดไลค์กดแชร์กดคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ
Wherever you are on this most pleasant
อยู่ที่สุพรรณบุรี
The
สนามใจ
to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สนามกีฬากลางจังหวัด สุพรรณบุรีนะฮะ
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
เปิดเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
The car parks are full.
ครับ
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
โอ้โห โดนหน้าอิเนียสตาเต็มๆ
An atmosphere of great expectation and excitement.
มาส่งหลังก่อน
It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game in stages. One of the most impressive arenas in this part of the world.
โอ้โห
And already we're underway here.
มาดิครับโอ้โห
Beckham! And he's there to make a great save.
แม่อาริซองเบ เกอร์นี่
Well, you can't ask for much more than that.
ก็เหนียวจริงๆ
A difficult moment he simply had to deal with.
โรนัลดินโญ่ก็มา
Del Piero.
ดอเปีย โร
It's a fine challenge and it goes his way. Now it's Del Piero. And Del Piero!
โอ้โห ยิงอย่าง แรง
Got away with one there.
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องก็เอาเรื่องอยู่ไหนอะ
Dybala. Arthur.
เฮ้ย
And it's Messi.
เฮ้ย อ้าวฟาวเราทั้งนั้น
He's got himself a free kick.
นึกว่าฟาวค่ะที่ไหนได้ฟาวเรา ข้ามเลยดีกว่า ให้ไม่ต้องเสียเวลา การหลังไว้ก่อน
Gascoigne goes for it.
เอาดิกองหลังผมว่าเหนียวละ
Hoists it forward. Now it's Falcao.
มาดิครับ มาดิครับ
Picked him out. Looking to Messi!
โอ้โห 1-0ของสุพรรณบุรี
Is quite fabulous. All his own doing. Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of pace and control.
1-0 1-0 1-0ของสุพรรณบุรี
Suphanburi break the deadlock. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
โอเค
bang. Longley. Well played, he saw that coming.
ฟาวใครฮะอ๋อฟาวเขา ฮะ
Himself into trouble there, free kick given away.
ฟาวเขาอย่างนี้เราให้เด็ดเดียวมันสิ
Arthur. And it's Pogba. Piqué. Hardly anything between the sub.
มาดี
Try from distance.
โอ้โห
Wrong outcome.
เข้าแล้วครับผู้ชม
Even for him, that may have been a touch ambitious.
มาดิสัน
Boateng drives it forward.
เริ่มได้ใจแล้วเริ่มได้ใจแล้วสองเกมแรกนี่ไม่ได้ใจเลย
Iniesta. Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third. It's a terrific surge down the right. Has a hit!
โอ้โห
Oh, that could have been
ยิงซะแรง เลย
better. Have to give it but
ค่าเยอะด้วยเรา
blame the defender. They've got to stop the press.
มันไม่แย่นะครับ
Bruno Fernandes doesn't get the pass he's looking for.
โอ้โหพาวแล้วเรา มาดีขอฟาวสักครั้งหนึ่งอ๋อไม่ได้ฟาว
Ronaldinho.
Messi puts his foot on the gas.
มาเด้มาเด้
Gets away from his opponents. Oh, shooting chance!
โอ้โห
It's broken loose.
แค่นี้เรายังยิงไม่ได้เลย
He heaves it forward.
อ้าว
Falcao, real chance!
ครั้งหนึ่งหน่อยฮะ ไม่ได้
Choi,
โดนติดกองหลังอะ
And this could be the final action of the first half.
มา ลูกหนึ่งจบ
Alisson will lay claim to that.
ลืมบอกไปอันนี้ผมตกรอบนะฮะ
It's half time.
เฮ้ยอันนี้รอบชิงชนะเลิศดิเมื่อกี้ชนะไปแล้ว
Did indeed come in the first half.
แล้วคุณคิดว่าจะเฉยที่ผมเบื่อ
They showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time.
มาเด้
That's definitely pleased the fans.
ตีเสมอ ก็ยังไม่ เป็นไรหรอก
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
ตีเสมอยังไงเราก็ยังอยู่จ่าฝูง
Suphanburi come off having scored the only goal of the game so far.
สุพรรณบุรี
It's been tight, it's been exciting.
ทุกคนได้ยินใช่ ไหมฮะ สุพรรณบุรี
Plenty news to chew on during the break. So we're already into the second period. Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
มา
They could even try to spoil it from here, we'll see.
จะเล่นส่งกันจังเลยเฮ้ย โอ้โห
Laporte cuts it out.
นอนตาฝาดเลยเรา
And it's Gascoigne. Coached through there.
มาเด้ งานเข้าแล้ว
It's a very good battle there. Terrific to watch. Dybala. Iniesta gets it back.
ส่งหลังโคตรสวย
Messi. Shoots!
เอ้ยเอาเด้เอาเด้โกเหนียวโกเหนียว
Well, that's good stuff. This is better. Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must. Spot on, Peter.
ส่งหน้า โอ้
Gascoigne. And it's played forward. Well positioned to make that interception. It's ruffled a few feathers, but well dealt with. That's a good
ซัด
Messi!
โอ้ย
Bit outside, a more than decent attempt.
เกือบมีลุ้นนะฮะท่านผู้ชม
Pogba. Now it's Falcao. Messi already, of course, on the score sheet.
อ้าว อ้าว แม่เนี่ยเราอะ
It's Ronaldinho.
2-1โอ้โห 2-1ยังเอาไม่ไหว เฮ้ย เอาเถอะแล้วเอาเถอะแล้ว
Hector Bellerin is charging up on the overlap. Big chance!
เอ้ย
It's off target by quite a way. Well, he did get himself into a good position. Something for him to come to.
ขอนี่ก่อน ส่งแง
Longley tries to get it forward quickly.
ว
Beckham. And here's Falcao.
โอ้โห
Ronaldinho.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It's Del Piero. No, no way through there.
เฮ้ยเฮ้ยยังโอเคยังโอเค
It is just a question of running down the clock now.
อะเจี๊ยบ อะเจี๊ยบเจี๊ยบหล่อเฉยหล่อเฉย
Dybala. Falcao. Oh, he's found him in space.
ซัดโอ้
He's gone for it!
ติดบล็อก
Oh, surely that deserved better.
ติดบล็อก
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
อ้าว 2-0แล้ว
Two up now, and they are cruising.
โอ้โห ปูบล็อกบาร์ ยับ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  ยาฮู
Pogba duly reaps his reward.
ฉายาไก่ พญาพอกพอก
Scored whilst the defence lost their bearings. Our players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great coaching positions.
อือ มาแย่งได้เฉยเลย
How good
ไม่ใช่แย่งทีมอะไรนะแย่งทีมตัวเอง
is that?
กลัวจนออกเลย น่าจะกลัวจนออกนะท่านผู้ชม สบายสบาย นั่งรอมา10 กว่าชาติ ฉันนั่งเล่นน้ำอยู่ริมสระ แปลกใจจริงๆมีแต่ขี้โคลน พยาปอก อ้าวมันออกเลย เย้ได้โบนัสอีกลูกหนึ่งเฉยเลย ยาฮู อาพยาพอกพอกไม่มีพอกพอกไม่มีพอกพอก พอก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  รอแล้วกันรอเลย ร้อนก็ร้อน รอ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 มา3 ปีก็ยังไม่มีอะไรหวีแววไร้หวีแววไร้สิ้นใจ ตัดไปตอนที่พวกเราอยู่กันหน้าฉันหน้าเวลาฝึกซ้อมเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิ หน้าออบบี้เลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างฮะท่านผู้ชมสนุกกันหรือเปล่า ชนะไปแล้วนะฮะก็ เป็นรองจ่าฝูงตามบุรีรัมย์ของหมายถึงในเกมนะฮะไม่ใช่ชีวิตจริงนะฮะ ผมตามบุรีรัมย์อยู่ทั้งหมด4แต้ม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งตอง นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะบ๊ายบาย ล่ำเลอติ๊งตอง